ผู้ตายระวังลูก
ระวังเนี่ยนะมองรองเท้า
อยู่นี่มีที่พักนะแต่เขาตะแบกว่าไม่มีมันต้องเดินขึ้นอย่างเดียว
เนี่ยเขาบอกว่ามีน้ำถึงจะนั่นไง
น้ำตกยังไม่เปิดเพราะว่าเปิดในช่วงหน้าฝน ตอนนี้ยังปิดอยู่
อีกแล้ว
ว้าว น้ำมันแห้งลูก ไม่มีน้ำ
มาเดินเบาลูกเดินเบาครับ รองเท้าหนักลูก ยังมีคลื่น
นวล
มันร้อน
ขวางทางจังลูก
หนีร้อน หนีร้อน
นวลขึ้นบนปะ
มันจะขึ้นตอนเยอะๆนวลนะคนน้อยๆไม่ขึ้นนอนบอก
เราไปเบียดมันค่ะ
ต้องฝึกไงลูก
ก็ไม่ชินนะลูกก็เหนื่อยเหมือนเดิมนั่นแหละ แต่ก็ต้องทำเพราะมันเป็นอาชีพ
จับด้วยครับจับด้วยครับมาร์ท โซน3มาแล้ว
ค่อยๆเดิน เดี๋ยวเราจะไปนั่งพักก่อนขึ้นบันไดชุดที่สอง
ค่อยก็บอกแล้วมันไม่ไหวตั้งแต่แรกขนาดนั้นเกงไม่ไหวเนาะ
อันนี้ไม่นับ อันนี้ไม่นับ นี่ไง
กล้วยป่าผู้ปูได้ป่าเนี่ย
ขึ้นเองไม่ใครมาพอดี
หายใจท่านอยู่แต่ตอนนี้
เราขึ้นไปข้างบนนะลูกขึ้นไปคนอื่นจะได้ลง เราไปนั่งพักก่อนขึ้นบันไดชุดที่สองนะคะ
ไม่รีบค่ะ
เดินไปเลยค่ะ
ไปก่อนเลย หนูก็อยากพักก้าวขาไม่ออกแล้ว
ช้าก็ร้อนนิดนึง กี่ขวบครับเนี่ย
โตแล้ว
โอ้ย
อ้าวหัวหน้า
ไม่หลอดเอาลูกไป
ครับ
คืนนี้ทำไมอ่ะ
พอแล้วพอแล้ว
มาแตะมือกันนี่
ถ้าหยุดแล้วขาสั่นหยุดแล้วขาสั่น ขอไปก่อน
ขาอ่อนเลย อ่ะเดี๋ยวนั่งพักด้านหน้าเลยนะลูกนั่งพักข้างหน้านี่เลย พักออกกำลังขาก่อน นั่งพักได้เลยค่ะ พี่ไปนั่งเลยพี่ไปนั่งเลย ให้น้องนั่งข้างพี่ไปนั่งเลย
เอานึกว่าแซงไปแล้ว
ยัง
เอ้าที่ไหนได้พระแซงเนี่ย
เดี๋ยวไปถึงเดี๋ยวผมปลูกแตงโมไว้เดี๋ยวผม
จะบอกว่าพระช่วยนะตอนนี้คุณพระก็ช่วยไม่ไหว เป็นพระช่วย
คุณพระบอกช่วยตัวเองเถอะโยม
ขึ้นไปไหม
นี่ไง
พักก่อน
ป้าเก๋ขึ้นป้าเก๋ขึ้นหนูไม่ฉีดนะคะ
ทำไมอ่ะ
มันไม่ชอบ
เลยยืน
ไม่ชอบ
ผมชอบ
เวลาไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้อยู่
ฉีดไหมล่ะฉีดนะ
กินไหมลูก
ฉีด อ้วนให้หน่อยพี่อ้วน
จะกินโค้กแต่มันต้องแบกโค้กขึ้นเพราะว่าหนูไม่มีแก้ว
ก็เทใส่ขวดหนูสิ
ไม่มีขวด
นี่เตรียมมาพี่มาก็วางแผน
ก็หนูเตรียม
สดกระป๋องเลย
อยู่หลังบ้านอยู่
สดกระป๋องเลยดีลูก
ของพี่ไม่บ่มีบ่โคกเป็นขวด
ของผมมีผมก็มีครับมันก็มี
มีแต่ว่าเพื่อนลืมใส่น้ำแข็งแบบนี้
มันเตรียมตัวมา
เขาเตรียมตัวคนละแบบกันเห็นไหม
โอ้โหทันเลยดิ
เอาหนึ่งสายกินนะครับเนาะ
ขึ้นมากเลย
กินแล้วกินน้ำหวานน้ำตาลจะได้ไม่ตกลูก
ให้ตกบ้างก็ได้นะคนเสื้อดำนะครับนะ
ผมได้กิน
ช่วงนี้อย่าตกพรุ่งนี้ต้องเพิ่มพลัง ลงไปนี่จะผอมลง
ข้าวเหนียวหมูปิ้งเนี่ย
2 ขีดจะไปเติมของอีกเต็มเหมือนเดิม
กลับบ้านไปกินเยอะกว่าเดิม
ถูกต้องเพราะว่ามันเหนื่อย
สู้สู้ เก่งเลย
ใส่ไหมอ่ะเทใส่ให้น้อง เทใส่นี่ก็ได้แล้ว
นี่ไปบอกเพื่อนๆได้นะภูลังกาขึ้นไปแล้วจิ๊บจิ๊บตรงนี้นะลูกนะ
ไม่ นี่คงได้มา
ครั้งเดียว
ครั้งเดียวนี่แหละ
พ่อมาหลายครั้งได้นะพ่อฟิตเนี่ย
ฟิตอะไรรู้
พ่อก็มาครั้งเดียวนี่แหละ